สื่อแล้วนะคะ หลังจากแบบโอ้โหทำงานกันแบบว่ามากี่ปีคะพี่กอล์ฟคะกับเรื่องนี้
สอง
สอง
ปี
ปีครับ ทำจนลืมวันลืมคืนนะ
สิ่งที่ยากที่สุดของเรื่องนี้คืออะไรเอ่ย
สิ่งที่ยากที่สุด
อะไรด้วย
ก็ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ยากที่สุดของเรื่องนี้น่าจะเป็น process ของการทำ ซี จี เพราะว่าต้องใช้เวลาแล้วก็ เหมือนกับว่าคือพี่ๆเขาถ่ายไปใช่ไหมครับแล้วก็เอาไปเรียบเรียงด้วยระหว่างที่เราถ่ายทำแล้วก็ดูว่าตรงไหนควรจะมีเพิ่มตรงไหนควรจะมีแก้แล้วเขาก็ เอ่อขอคิวเพิ่มในการถ่าย <laughs> เพื่อให้มันดีที่สุดแล้วนักแสดงพวกเราเองก็แบบทุกคนก็โอเคเพราะว่าอยากให้มันดีที่สุดจริงๆเหมือนกัน
จริงๆอะถ่ายไปตอนแรกคือปิดกล้องแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วพี่เขาก็ไปตัดไปวางเรียงแล้วก็รู้สึกว่ามันยังขาดอยู่ก็คือเปิดกล้องใหม่เลย
เพราะว่าพวกเราก็รู้สึกว่าแบบทำมาขนาดนี้แล้วอ่ะมันมันถ้าแบบอีกนิดนึงอ่ะก็ให้มันสุดไปเลยอะไรเงี้ยพวกเราก็เต็มที่กับทุกอย่าง
ทางทางทางด้านพี่ผู้กำกับครับในส่วนของ ซี จี เรื่องนี้มันพัฒนาจากเมื่อก่อนยังไงบ้างครับมันมีความ
ครับก็
ขยับมาพี่เตยขยับมาหน่อยนะครับเสียงอาจจะไม่ถึง
มาตรงกลางเลยครับ
เหมือนพ่วงกับตัวไม้นิดนึงนะฮะ
ก็ เรื่องนี้ครับจะ รวบรวมเทคนิคใหม่ๆให้ service คนที่ชอบหนังสัตว์ประหลาดเป็นหลักเลยครับก็จะงัดทุกเทคนิคที่เราเรียนรู้มาจากประสบการณ์ กว่าสิบ สิบห้าปีนะครับ เรามาทุ่มกับเรื่องนี้ก็จะ อยากให้ลองติดตามชม
ในความความคาดหวังของคนไทยอะไรเงี้ยค่ะเรื่อง ซี จี คนไทยจะชอบแบบว่ามีความแบบว่าติดขัดในเรื่องของผลงานของคนไทยด้วยกันเองอะไรเงี้ยเรื่องนี้เราการันตีหรือว่าพัฒนา skill ยังไงบ้างคะที่สามารถแบบการันตีได้เลยว่ายังไงเรื่องนี้ก็คือ สามารถคนไทยดูได้เหมือนไม่แพ้ใครแน่นอนอะไรเงี้ย
ครับการันตีครับแต่ว่าเราก็เต็มที่กับผลงานครับแต่ว่าถามว่าถ้า คนที่ไปดูแล้วมี feedback เราก็จะรับทุก feedback เพื่อมาแก้ไขพัฒนาเพื่อให้งาน ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ
กดดันไหมคะพี่เพราะว่าการถ่ายทำเนี่ยมันต้อง ลำบากด้วยต้องใช้ ซี จี ด้วยคือเทคนิคมันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่ไม่กดดันเลยครับเพราะว่ามีทีมมีทีมนักแสดงที่น่ารักเราทำงานหนักกันมาแล้วก็ เต็มที่
พี่เตยไม่ไม่ไม่กดดันกดแต่คอมครับ
กดแต่คอม
ครับผม
รูดฟุตดูอย่างเดียวเออ
แต่เหมือนในประเทศไทยยังไม่ค่อยเห็นแบบมีหนังแนวนี้เท่าไหร่เนอะใช่ไหม ทางพระเอกพระเอกพระเอก
พระเอกพระเอกค่ะ
ฮะ
อ่ะ
อย่างเรื่องนี้ใครเป็นใครเป็นพระเอก
ใครเป็นพระเอก
Leio หรือแย้ยักษ์ใครเป็น Leio หรือเราเป็นพระเอกเอา
เฮ้ยผมผมยกให้ Leio เป็นพระเอกนะครับ คือคือก๊อฟรู้สึกว่าเราเรามาเป็นนักแสดงแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งที่แบบคือก๊อฟอะโตมากับหนังสัตว์ประหลาดหนังแบบ เอ่อซูเปอร์ฮีโร่อย่างเงี้ยแล้วดูมารู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้ประเทศไทยเราถึง เลเวลที่แบบสามารถไปเฉิดฉายในสากลได้แล้วพอเราได้มารับเล่นน่ะเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราเราเป็นส่วนหนึ่งที่แบบร่วมอยู่ในนั้นแล้วเราก็ทำให้มันดีที่สุดในฐานะนักแสดงก็ผลักดันกันไปด้วยกันเหมือนกับว่าผลักตัว ซี จี ตัวตัว Leio ไปด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วแค่เป็นส่วนเล็กๆที่ได้มาเล่นนะครับก็
อย่างเรื่องนี้มันจะเรียกเขาเรียกว่าเป็นแนวอะไรครับแบบแบบแนวมันจะเป็น แนวสัตว์ประหลาดเลยเหรอ
Action Adventure
อ๋อเป็นแอคชั่นสัตว์ประหลาดที่
Action Adventure
อ่ะ อ่ะ อะไรอ่ะ
แต่ก็จะบอกว่าคือถ้าจะเหมือนเวลาคนจะชอบตัดสินไปก่อน เวลาเป็นหนัง ซี จี ของไทย เพราะที่ผ่านมาอาจจะเห็นแบบความบกพร่องหรืออะไรต่างๆ ก็ตามอะไรเงี้ย คือถ้าจะคอมเมนต์หรือจะ feedback หรือจะด่าหรือจะว่าอย่างเงี้ยแล้วพวกเราไม่ติดเลยไปดูก่อนดิ
เออ
ไปดูก่อนถ้ามันไม่ดียังไงก็ค่อยมาบอกพวกเราเพื่อไปพัฒนาแต่ถ้าดีก็ถือว่าคุณได้รับความสนุกกลับบ้านไป
เออ เหมือนเห็นด้วยตาก่อนเนาะอย่าตัดสินจากคำพูดคนอื่น
เห็นด้วยตาใช่ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีมัน ไปในอีกเลเวลหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วอย่างเอ่อทีมพี่เต้ยเอ่อแล้วก็พี่แป๊ะเองนะครับว่าเขาก็ตั้งใจทำเต็มที่
ค่ะ
แบบแบบด้วยประสบการณ์ สิบห้า ปีก็ว่ามันออกมา โอ้โห เกล็ดเป็นเกล็ดเงาเป็นเงา
เออ
เอ่อตัวแย้ในแสงแบบในแสงอาทิตย์อะไรเงี้ยคือ
Detail yeah
เออ
น้อยคนที่จะกล้าทำนะครับ อยู่ในไม่ใช่อยู่ในที่มืดอ่ะ
เออ
อยู่ในสวะที่สว่างอะครับอืมก็มาเป็นกำลังใจให้หนังไทยครับ
เออ อ่ะฝั่งด้านนู้นบ้างนะคะเห็นบอกว่าจริงๆแล้วอันนี้แค่เป็นเหมือนเรื่องเปิดประเดิมปฐมบทแห่งแบบว่าจักรวาลสักเขาเรียกอะไรสัตว์ประหลาดไทยอย่างนี้ไหมคะที่จะทยอยทยอยออกมาเรื่อย
ใช่ครับ
ค่ะ ก็อันนี้ก็คือเราอยู่ใน Monsterverse นะคะซึ่งจริงๆเราจะมีอีกหลาย
ๆอืม
ๆ เรื่องค่ะ ที่เป็นเหมือนกับเป็นสัตว์ประหลาดของไทยค่ะ
อืม
นี่ก็เป็นเรื่องแรกที่ทุกคนจะได้เห็น
แสงกระสือมีร้อยด้วย ซึ่ง
อืม
น้องชายผมเล่นเองครับ
ธุรกิจครัวเรือนนะคะ
ครัวเรือน
เออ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 
ทุกคนจะคิดว่าพี่กอฟครอบครัวพี่กอฟนี่คือมีส่วนได้ส่วนเสีย
ไม่ไม่ไม่มีอะไร
ไม่คิด แซวเล่นแซวเล่น
เออแล้วทยอยออกมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ ผู้กำกับคือคนเดิม
อ๋อจริงๆก็ผู้กำกับก็จะมีอ่าเลือก ผู้กำกับร่วมที่มีความเข้ากับสไตล์ของของในแต่ละเรื่องครับผมส่วน
ในแต่ละเรื่อง
The หนึ่งร้อย ก็จะเป็น อ่าทางแพทก็จะทำในส่วนของ ซี จี อย่างเดียวครับ
อ๋อ อ่ะพี่ปาล์มค่ะเรื่องนี้เล่นเป็นอะไรคะลูก
ครับผม เล่นเป็นแยครับเอาไม่ใช่
อ่าดีเลย
ในเรื่องรับบทเป็นโยครับ เป็นน้องของก๊อฟเนี่ยแหละฮะก็คือว่าจริงๆต้องต้องขอบคุณก๊อฟนะครับเพราะนักแสดงหลาย
เออ อืม
ๆ คนเนี่ยมาจากก๊อฟเลือกนะฮะ
อ๋อเหรอ
อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะ ก๊อฟ
บารมีบารมีคุณก๊อฟเหรอ
ผมแค่ ผมผมแค่แนะนำไปเสร็จแล้ว
อ่า
อ่า
พี่ๆเขาตัดสินใจอยู่ที่พี่ๆเขาที่ทีมไม่ใช่ผมผม
อ่
อ่
แค่แนะ
า
า
นำแบบว่าเอ้ยมีคนนี้คนนี้คนนี้อะไรซึ่งจริงๆ
เออ
แนะแนะนำไปว่ายังไงบ้าง
อย่าไปเลือกมัน
ลองลองลอง เออก็คือว่าในเรื่องรับบทเป็นโยครับ ก็คือว่าเหมือนประมาณว่าเป็นเครือญาติของก๊อฟนะฮะอย่างเราเออในพล็อตเรื่องก็คือฟาร์มเนี่ยเขาจัดอีเวนต์เนาะในการขุดเจาะน้ำบาดาล
เออ อืม
ที่จะเออแล้วก็จะมีเงินชิงรางวัลหนึ่งล้านบาทนะฮะทีนี้ก๊อฟเนี่ยก็ต้องการจะเล่าไปเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เนาะ
เออ เราได้เราได้อ่ะ
อ่ะรับบทเป็นโยรับบทเป็นโย character กวนๆเป็นตัวเองดีกว่า
เออ อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราจะเล่า spoil เรื่องเยอะไป
ออกมานานไหมเมื่อกี้เห็นใน teaser เหมือนเราออกมาแป๊บเดียวโดนแย้กินเลย
เนี่ยตรงเนี้ยหลาย ๆ คนเนี่ยบอกพี่ปาล์มพี่ปาล์มบอกมาแป๊บเดียวอะหนูจะดูทำไม
เออ
บอกเลยได้ไหมพี่
ไม่ได้
เฮ้ยอย่าบอกเลย
อ๋อ ต้องไปดูนะฮะอันนี้ต้องไปดูเออ
บอกเลยว่าแค่นั้นแหละ
บอกแค่นั้นแหละครับไม่ใช่ ครับ มันมีพล็อตเรื่องอะไรที่สุดกว่านี้แบบเอออาจจะเซอร์ไพรส์
อืม
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
อ่ะสุดท้ายอ่ะพี่ก๊อฟเป็นตัวแทนละกันฝาก Leio โคตรแย้ยักษ์หน่อยค่ะ
ครับผมก็อย่างที่ก๊อฟบอกแหละก็ เอ่อหนัง ซี จี บ้านเรามีความสุ่มเสี่ยงแต่ว่าเราก็จะมีคนแบบตัดสินไปก่อนอะไรเงี้ยก๊อฟก๊อฟรู้สึกว่าถ้าเราไม่ไม่เปิดใจอย่างเงี้ยเอ่อวงการภาพยนตร์ไทยเราก็จะอยู่นิ่งแล้วก็จะอยู่แบบเดิมๆโดยที่แบบไม่มีคนไทยช่วยกันแบบมาดูมาติมาชมมันก็ไม่สามารถพัฒนาได้มันก็จะวนอยู่แบบเดิมเพราะฉะนั้นก๊อฟรู้สึกว่าอยากให้เปิดใจลองมาดูกันก่อนอย่างเงี้ยเออแล้วก็มันจะได้ช่วยให้เราสามารถแบบ ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆไปในระดับสากลได้เพราะว่าพี่เต้ยก็เอาไปโชว์ที่สวิสมาก็ได้เสียงตอบรับที่ดีด้วยครับ
เข้าโรงวันไหนฮะ
ยี่สิบแปดกรกฎาคมกี่โมงนะครับ อ๋อไม่ใช่ซีรีส์
ทั้งวันครับ
ทั้งวันทั้งวัน
สามารถจองตั๋วได้
จองตั๋วได้
ตั้งแต่วันนี้
โอเคได้ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่มีเราจะทิ้งทำไมล่ะ